เดี๋ยว เราลงเลยนะครับ ชมบรรยากาศลงภูทับเบิกนะครับ เราไม่ไปผาหัวสิงเนาะไปก็ไม่เห็นอะไรมืด เดี๋ยวเราลงเลยคนไม่เยอะครับวันนี้ สบายๆชิวๆเหมาะสำหรับคนที่จะมาพักผ่อนนะครับสำหรับภูทับเบิก คนไม่เยอะครับ ถือว่าวันนี้คนไม่เยอะแต่ว่าช่วงวันหยุดยาวเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหช่วงผมมานะ กล้องผมก็ยังไม่ได้นะครับผมไม่มีกล้อง แม่ง ไม่มีที่กางเต็นท์เลยนะครับ ดีนะมันไม่ขึ้นราคาด้วย ลงเลยนะครับโซนฝั่งนี้ก็จะเป็นขายของนะครับทางขึ้น ก็เป็น ชาวบ้านเอาของมาขาย มีทุกอย่างครับเสื้อผ้าของที่ระลึก บิดเตล็ดนะครับ จะมี อี พี มาเรื่อยๆแต่ว่าช่วงนี้ไม่ได้ตัดเลยครับ วิดีโอเพียบ
Okay.
ก็ไม่ได้ตัดเลยเพราะว่ายังไม่มีเวลานะครับ มีน้องหมาด้วยผมจะทำเกี่ยวกับน้องหมาด้วยฝากติดตามด้วยนะครับใครที่ชอบ
Okay.
The Dog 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 คือน้องหมาเราไม่ได้เดินดู ของกินเนาะ ตัวนี้จะเป็นของกินนะครับไม่ได้เดินดูเรากลับเลย บ่ายสามพอดีนะครับถึงขอนแก่นก็น่าจะมีหลักห้าโมงหกโมง หนาวบอกได้เดียวคำเดียวว่าทับเบิกหนาวแล้วนะครับหนาวจริงๆเลยสิบเก้าองศานะครับก็ถือว่าเป็น
Okay.
ในช่วงนี้เนาะมันมันก็หนาวแหละสิบเก้าองศาแม่งเอ้ยว่ะ ถ้ารู้อย่างนี้นะใส่เสื้อแขนยาวมาก็ดีนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่รู้ไง ไม่เป็นไรครับครั้งหน้าเราจะไป กังหันลมเขาค้อไปแบบ one day trip นี่แหละ เพราะว่าเวลานอนเราไม่มีนะครับเราต้องเคลียร์งาน งานเยอะครับ อือ โอ้ย อีกอันหนึ่งผมยังงงอยู่ว่าน้ำน้ำเพิ่นเอามาจากไหนนะครับเจาะบาดาลเหรอบาดาลอยู่บนภูเขาเนี่ยนะ มันจะเจาะได้บ่มันจะไม่มีแต่หินบ่หรือสูบขึ้นมา น้ำจะไม่แพงเท่าทองคำนี่บ่ นะครับก็ถ้าใครรู้เม้นบอกหน่อยนะครับน้ำเข้าขึ้นมายังไงนะครับที่ใช้บนภูทับเบิกนะครับ
Okay.
เห็นเขาปั๊มขึ้นแทงนะแต่ว่าไม่รู้ว่าต้นตอ มาจากไหน มาจากบาดาลหรือเปล่าหรืออ่างน้ำด้านล่างนะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แซงเลยแล้วกัน มันฝนจะตกเดี๋ยวต้องรีบ กลับเลยนะครับเดี๋ยวขาลงเราจะชิวชิวชิวๆโบกสะบัด ควันไปมาสูดลมหายใจได้เต็มปอดครับบอกได้คำเดียวว่า มันฟินเบอร์รู้จักฟินเบอร์ไหม ไม่ใช่ฟิลไม่ใช่อันอะไรวะ เออช่างมันเถอะ <laughs> อ๋อ รถเยอะครับโอ้โห อ่า กลับแล้วนะครับ หนาวมากเลยครับวันนี้วันที่สิบเจ็ดเนาะหนาวมากเลย ได้คำเดียวว่าหนาวแล้ว เด็กๆเพียบเลย เราไม่ไปภูหินร่องกล้าหรอกไม่มีตังค์จ่าย รถหกสิบรถสี่สิบคนยี่สิบนี่แหละ
Okay.
มองเห็นอะไรไหมครับไม่น่าจะเห็นเนาะ ตอนแรกผมมาผมมาถึงตรงนี้แหละผมนึกว่าถึงยอดภูทับเบิกนะครับกูว่าอยู่มันเสาตรงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับครั้งแรกที่เอาขึ้นมานะครับ ซี บี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ โอ้โหบอกได้คำเดียวว่า ล้มหนึ่งครั้ง อันนั้นมากับแฟนครับล้มแต่ว่ามากับน้องเนี่ยมาถึงเลยนะครับ นี่แหละมาถ่ายรูปตรงนี้แหละ
Okay.
มองไม่เห็นอะไรเลย เปิดไฟสปอตไลท์ทุกดวงครับ มีอยู่หกดวง เออให้มันได้อย่างนี้สิ ตอนกูมาให้มันมีหมอกนะ
Okay.
<laughs> ผมจะมาอีกแน่นอนครับผมไม่พลาดภูทับเบิกนะครับเขา ขอใช้ชื่อตอนว่าตอนอะไรดี ภูทับเบิก อีกแล้วเหรอ <laughs> ก็หลายคนก็มาเม้นนะครับตอนผมอัพรูปอัพอะไรขึ้นในใน Facebook นะครับ ก็อีกแล้วเหรอนะครับฉายาอีกแล้วเหรอ ไปตลอดเลยนะครับบอกเลยครับ ไม่ต้องห่วงครับรถคันนี้กี่โลแล้วอุ้ยรีวิวไว้ตั้งเยอะแต่ว่าไม่ทำคลิปสักทีนะเกี่ยวกับการรีวิวรถ นี่ทางขึ้นผาหัวสิงครับนี่นี่เลี้ยวขวาไปนี้นะครับตอนขาลง
Okay.
ฟินดีครับ ไปเรื่อยๆแล้วกันไปช้าๆแล้วไม่ต้องรีบ เออน้ำหนาวก็เหมือนปลาขี้แล้วแหละจำได้ทุกโค้งนะครับโอ้ โค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวามองไปขาวนวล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 ขับรถด้วยความ ปลอดภัยนะครับช่วงนี้มีไฟอะไรเปิดให้หมดเพราะว่ามองไม่เห็นหุ่งเลย
Okay.
มันฟินมากเลยนะครับมันบอกไม่ถูกเลย ฟัง เสียงลมฟังเสียงรถ ไปพลางๆนะครับ แต่ว่ามัน มันดีอ่ะบอกได้คำเดียวว่ามันดี ดีมาก เอา หมดแล้ว ได้อยู่ได้อยู่เว้ย เออ มางวดหน้าเราต้องพกเสื้อแขนยาวมาด้วยนะครับ เพื่อกันหนาวนะครับ ไม่งั้นหำหดเหลือเท่าแขนนี่แหละ อันตรายเลย โอ้โห มันได้อารมณ์จริงๆ บรรยากาศดี โค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวา โค้งขวา เข้าโค้งแบบเนียนๆ เข้าโค้งเนียนๆ เอาเนียนไปอยู่ไม่ใช่ นี่แหละ อยากให้ทุกท่านนะครับที่ได้ดูนะครับ ลองมาเสพบรรยากาศอย่างนี้แล้วลองจะติดใจเหมือนผมนะครับ ผมเข้าขั้นต้องไปบำบัดนะครับ ผมอยากท่องเที่ยวตลอดเวลาเลย ใช้คำว่าตลอดเวลานะครับ มีเวลาผมไปอย่างเดียวนะผม
Okay.
เสาร์อาทิตย์อย่างนี้อุ้ยไม่ต้องถามถึง เจอกันได้ที่สถานที่ท่องเที่ยวครับ ต่างๆมากมาย อยากมีตังค์เยอะๆ จะได้ไปเที่ยวบ่อยๆนะครับ
Okay.
แล้วก็อัดวิดีโอทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ติดตามชมอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาบ่ายสามครับ อย่างที่เห็นบ่ายสาม อันนี้คือบ่ายสามแล้วนี่ ไม่อยากจะบอกเลยว่าแม่งเอ้ยควันเยอะ เอ้ยหมอกหมอกไม่ใช่ควัน หมอกนะครับ หมอกหรือควันเยอะมากเลย โอ้โหเข้าโค้งแบบมาเก็ต มากมาเก็ต สวัสดีครับ ก็ไม่สวัสดีด้วยเว้ยเฮ้ย เออ ก็จะมีมุมถ่ายรูปต่างๆ เอ้า หมดแล้ว เห็นไหม หมดแล้ว แต่ว่าเมฆมันครอบให้ส่วนบนเนาะ เออ หมดแล้วครับ นี่แปลว่าเมฆไหลอยู่ข้างบนนะครับ มันเป็นเมฆนะครับ ก็บรรยากาศประมาณนี้นะครับ สำหรับภูทับเบิกในช่วงนี้ ก็จะชุ่มๆหน่อย แล้วก็ลมแรงด้วย สำหรับใครที่จะมากางเต็นท์พิจารณาเต็นท์ตัวเองดีๆนะครับ
Okay.
ถ้าไหวบอกไหว โอ้โห ลื่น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 ทำไมมันมีอาการวะ อ่า ถึงข้างล่างแล้ว เออ มันหนาว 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 ขอบคุณมือกล้องนะครับ ขาขึ้นมาเมื่อกี้เพิ่นถ่ายให้แล้ว เดี๋ยวจะไปติดตามดูอยู่ ไม่ได้จอดถามเลยว่าช่องอะไรวะ
Okay.
จะได้รูปสวยๆนะครับ โพสต์สวยๆ ก่อนเข้าโค้งนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่โพสต์หรอก ไม่สายบ้ากล้องนะครับ ถ้ามีเวลาก็ไปแอบซอกแซกดูรูปตัวเองอยู่ ดูได้ก็แค่นั้นแหละ เออ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปมุมนั้น มุมสุดท้ายแล้วเราก็กลับเลยนะครับ
Okay.
ไม่กัดไม่ถ่ายดีกว่าลงไปโลดเนาะ ลงไปโลดนะครับลงไปเลยเอาลงไปโลด แล้วไม่ลมแรงชิบหายเลยข้างบน ลมแรงนะครับถือว่าลมแรงมากเลย ไม่น่ามันพัดก้อนเมฆไหลลืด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 เลย โอ้ลืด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 นะมันเป็นคำอุทานที่เรามากเลย ลมจะเข้าไมค์หมดไหมเนี่ยมันจะได้ยินเสียงไหมนี่ ช่วงปี ห้าเก้าหกศูนย์บอกที่ถนนมันสไลด์นะครับเดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูว่าถนน เส้นไหนที่มันสไลด์ลงนะครับจนต้องก่อสร้างปิดปรับปรุง ใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับ ใช้เวลาเป็นปีเลยนะครับในการปิดปรับปรุง อ๋อไม่ใช่เฉพาะบิ๊กไบค์นะครับขึ้นมาได้รถยนต์ก็ขึ้นมาได้ นะครับรถเล็กก็ยังขึ้นมาได้เวฟเวิร์บดีมเดิมขึ้นมาได้หมดนะครับเขาก็มาเรื่อยๆอยู่ โอ้ไหลเร็วแล้ว เดี๋ยวไหลเราไหลลง มันเร็วนะดิ ยังไม่ได้เบิ้ลอะไรเลย ไหลลืดเลยนะครับ ก็ทุกคนมาถึงนี่เขา ก็เรียกว่าสวรรค์นะครับก็บอก <laughs> เพราะว่ามันสูงมากเขาก็จะเปิดกล้องขับรถ กันเกือบทุกคันเลยเฮ้ยเปิดกล้องพอนะเปิดกระจกไอ้ห่าพูดผิดได้ไงวะเปิดกระจกนะครับรถกระจกลงทุกคันเพราะว่าจะได้เสพบรรยากาศอย่างเต็มที่ สูดลมหายใจก็รู้สึกโอ้น้ำหนาวมีฝนไหมไม่มีนะครับตรงหน้าเราก็จะเป็นภูเขาของน้ำหนาวนะครับโอ้เห็นไหมนู้น
Okay.
มีทางลงไปอยู่ปะ เออ อยากไปในที่ที่คนไม่เคยไปนะครับ
Okay.
อยากเป็นอย่างนี้อยากเป็นผู้บุกเบิก อยากไหมครับ ถ้าอยากเดี๋ยวผมจะหาที่ที่คนไม่เคยไป มองคนละมุมแบบ มีสไตล์พุ่นแล้ว เออเข้าโค้งแบบ Limited Edition ถึงข้างล่างนะครับโน่นดูข้างบนครับ เห็นไหมครับ ข้างบนก็จะเป็นประมาณนั้นแปลว่ามันตัดครึ่งภูเขาไปเลยก้อนเมฆนะครับ ใครอยากมาสัมผัสหมอกหรือสัมผัสเมฆอย่างใกล้ชิดให้เชิญได้เลยนะครับที่ภูทับเบิกไม่ใกล้ไม่ไกลครับจากกรุงเทพ ที่ผมก็มาจากกรุงเทพหลายคันนะครับบ่อยๆนัดกันที่ภูทับเบิก แป๊บเดียวครับ เดินทางออกเช้าหน่อยเพราะว่ารถมันติดเนาะ
Okay.
ขาลงภูเขาก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็ค่อยๆทยอยลงเพราะว่าถ้ามีฝนด้วยกลัวลื่น น่ารักจังเลย ตัวเล็ก ทีนี้ก็จะเป็นชุมชนนะครับ ด้านล่างชุมชน ไม่ใช่บ้านทับเบิกนะ บ้านทับเบิกอยู่ข้างบน ผมจำชื่อบ้านไม่ได้ เดี๋ยวดูหาป้ายบ้านก่อน เป็นชุมชนนะครับเขาก็อาศัยแบบทำไร่บอกเขาเรียกนะครับทำไร่ขออนุญาตแซงนะครับอ่าเริ่มเปิดกระจกแล้วแต่ว่าหนาวมากเลยนะ หนาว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 สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ด่าได้แต่อย่าด่าแรงนะครับสำหรับทีมงานนะที่ผมลอยมาก่อน <laughs> ผมชวนแล้วสำหรับหลายๆคนนะครับ ก็ติดภารกิจ ตามเขาเรียกว่าตามสภาพครอบครัวนะครับ ติดภารกิจก็ไม่สามารถร่วมทริปได้ แต่ว่าเราจะมีทริปใหญ่แน่นอนครับทริปใหญ่ประจำปีโอ้โห ทุ่งข้าว เราถ่ายรูปกับทุ่งข้าวไหมเรา สวยเนาะตรงนี้เนาะ
Okay.
ทุ่งข้าวสาลีข้าวโพดวันนั้นมันข้าวโพดหรือเปล่าวะ ทุ่งข้าว นี่ ถ้าเขาตัดแล้วเขาเก็บเกี่ยวแล้วก็จะเป็นประมาณนั้นครับ ข้างบน น่าจะเห็นอยู่เนาะ ถนนเป็นแบบงูเลื้อยครับ งูเลื้อยเป็นยังไง งูเลื้อย ซ้ายขวา ซ้ายขวา ลงเขาครับ แต่ว่าถนนก็ดีประมาณนึง เพราะว่าเขาเพิ่งซ่อมใหม่ ส่วน นี่มันจะเริ่มสไลด์ตั้งแต่ตรงนี้นี่ ตรงนี้แหละลงไป นี่ ตรงนี้ก็จะเริ่มทรุดลงไปนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันไม่เยอะ นี่เขาทำไม่เยอะ แล้วข้างล่างมันจะเริ่มเยอะ เพราะว่ามันรับน้ำหนักจากข้างบนกดทับกันลงไป แล้วก็ทำให้ดินสไลด์ลงไปเป็นแผ่นเลยนะครับ มองดูข้างบนนี่ ถ้าไม่มีอะไรยึดไว้นี่บรึบเลยนะครับ ถนนจึงไม่สามารถขึ้นมาได้ เขาก็เจาะให้น้ำลงนะครับ ไม่ให้มันอุ้มน้ำมากเกินไป
Okay.
ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้นานเท่าไหร่นี่ ตรงนี้หนักเลยนะครับ เพราะว่าสไลด์ลงด้านข้างแบบสุดเลย นี่ตรงนี้ไปครึ่งครึ่งซีกเลยนะครับว่าก็ซ่อมเสร็จแล้ว แต่ว่าหลุมมาอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร โอ้ นี่ เห็นไหมมันมีหลุมนี่ครับ ทำให้สะดุดนิดนึงในการขึ้น ถ้ามีหลุมแล้วแน่นอนครับ มีตำหนิแล้ว น่าจะมาเรื่อยๆนะครับสำหรับหลุม มีหนึ่งแล้วต้องมีสอง เออลงมาเรื่อยๆครับ เออ เออโอ้โหตรงนี้ก็หนักเหมือนกันนะครับตรงนี้มันน่าจะอยู่ท้ายๆมาจากข้างบนโน่น ก็จะสไลด์ลงมาด้านล่าง ทำให้ ไม่สามารถสัญจรได้นะครับในช่วงนั้น โค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวาถ้าเป็นรถยนต์นี่กูอ้วกนะครับโอ้ผมอ้วกนะครับโอ้ยกูพนาโส อ้วกนะครับโอ้สวยงาม มาไม่เคยผิดหวังครับทับเบิกทำไมต้องทับเบิกนะครับน่าจะรู้เนาะ ผมพามาดูบ่อยๆทำไมต้องทับเบิกซ้ำลองไปไล่ดูคลิปผมนะครับส่วนใหญ่จะมีคลิปทับเบิกทั้งนั้นเลย
Okay.
โอ้โหทำไมมันน่ากลัวจังตรงนี้ น่าจะเป็นสถาน ที่เริงรมย์เก่านะฮะ โน่นทางฝั่งโน้นก็จะเป็นทุ่งข้าวมองดูมันก็จะเป็น เหลืองๆลาดชันลงมานะครับ ก็อยากให้เห็นรูปถนนเนาะนี่ถนนเห็นไหมครับนี่มันโค้งชึบๆลงไปอย่างนั้น ข้างที่จะน่ากลัวอยู่ ลงเรื่อยๆนะครับกำคาดลงเอา ผมไม่ได้เร่งได้เบิ้ลอะไร โค้งซ้ายแล้วก็โค้งขวาโค้งขวาแล้วก็โค้งซ้าย โอ้โหถนนเละหมดเลย อนุญาตแตะเบรกหนักๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันมีน้ำด้วยมันน่าจะลื่น โอ้ จี เอส จี เอส จี เอส ที่สุดของทัวริงนะครับเขาบอก
Okay.
แต่ว่าผมไม่รู้ว่ามันจะสุดหรือเปล่า ผมก็อยากได้อยู่ แต่ว่าขี่แค่นี้ก็ เบรกไม่ทันแล้ว โอ้ แก๊งออโต้เพียบเลย เดี๋ยวผมขออนุญาตแซงโหดๆหน่อยนะเพราะว่ารถติดผมไม่ชอบนะครับเสียรถมาก เส้นทึบห้างแซงนะครับแต่ว่าผมก็มาเหมือนเดิมอะไรนี่วะ เออไม่กลัวเอียงวะ รถเอียงมากเลยนะ แต่ว่าเก่งเนาะคนขับรถบรรทุกขึ้นภูเขาได้นะครับรถบรรทุกหนักด้วยนะไม่ใช่เบาๆ อ๋อไปทางลงสุดท้ายแล้วครับโค้งก็จะเริ่มบางลงบางลงเรื่อยๆแต่ว่าก็จะมีหนักๆอยู่นะครับก็อันตรายเหมือนกัน อย่าขี่เพลินแล้วกันแต่ว่าผมชินแล้วไงครับผมมาบ่อย แต่ว่าประมาทเนาะถ้าประมาทก็ไม่ประมาทนะครับ
Okay.
ทุกท่านเลยไม่ว่ารถเล็กรถใหญ่พลาดมาไม่คุ้ม นะจ๊ะ
Yeah.
โอ้ต้นไม้ต้นหญ้าเพียบเลย ในภาพมันอาจจะดูเร็วๆนะครับแต่ว่า ไม่เร็วนะ เจ็ดสิบแปดสิบปกติอยู่ ว่าลงภูเขาด้วยแหละเนาะ
Yeah.
โอ้ยรถตำรวจรถตำรวจเบรกจ้าเบรกจ้าเบรก
Yeah.
พี่หนวดพี่หนวดพี่หนวด เบรกลึกๆจ้าเบรกลึกๆโอ้โห มางวดนี้ได้ใช้เบรกดีเว้ย ใครที่ไม่ชอบรถมอเตอร์ไซค์แต่ว่าชอบท่องเที่ยวก็แนะนำช่องผมได้นะครับ ผมจะมีทั้งรถเล็กรถใหญ่นั่นแหละจะมีพัฒนาการต่อไปเรื่อยๆ
Yeah.
เออตรงนี้นะครับลงมาถึงช่วงท้ายๆก็จะเป็นไอ้ อ่างเก็บน้ำนะครับ โอ้ลมเข้าแน่นอนก็ช่าง <laughs> อ่างเก็บน้ำนะครับที่เขากำลังสร้างอ่างเก็บน้ำอะไรวะมีป้ายชื่ออยู่ จะอ่านชื่อให้ฟังนะครับ
Okay.
นี่ โดนเติบแล้วนะครับเขาทำไว้นี่แต่ว่ายังไม่เสร็จ อันนี้เห็นไหมเนี่ย ติด โอ้ยอะไรกัดหลังวะ เราก็ไปเลยนะครับ ก็จะมีโค้งขวาโค้งเดียวโค้งโหดเลยทางโค้งไปนี้แหละ ก็จะเข้าสู่ทางหลักแล้วก็จบ การลงภูทับเบิกระยะทางกี่กิโลวะกูแล้วก็ลืมจับเฮ้ย รถทำไมมันไหลดีจังวะวันนี้วะขี่ดีมากเลย
Okay.
จะได้เนาะไม่ได้ไป เขาค้อ อาทิตย์หน้าแล้วกัน อาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวจะเป็นทริปเขาค้อแล้วกัน เป็นกังหันลมนะครับ one day trip เหมือนเดิม หรือจะเป็นอะไร โอ้ยเนาะไม่กล้ารับปากเว้ยว่า ว่าน่าอยากไปเขาค้อนะครับ เพราะว่าคลิปโด่งดังของผมก็คือคลิปกังหันลมไปตามดูได้เลยนะครับ คนดูเกือบแสนนะครับ จริงๆนะครับ ไปดูได้เลยกังหันลมเขาค้อ บาย Cb500x นะครับในช่องเปิดตัวของผม มีคนมาติดตาม หลายร้อยคนนะครับสำหรับคลิปนี้ที่เกิดขึ้น ถ้าผมทำคลิปต่อเนื่องตั้งแต่สมัยก่อน คนน่าจะรู้จักผมเยอะมากกว่านี้
Okay.
อันนี้ผม drop ลงครับกล้องผมพัง แล้วก็ยังไม่มีทุนทรัพย์ในการซื้อกล้องใหม่ ทีนี้ด้วยปัจจุบันนะครับ ยูทูบเบอร์เยอะนะครับ ผมก็อยากเป็นหนึ่งในนั้นด้วยนโยบายของรัฐบาลนะครับ ว่าให้ทุกคนมีอาชีพมากกว่าหนึ่งอาชีพ จัดสานะครับ GoPro แปดนะครับ ถ้าใครดูอยู่ในคลิปเก่า ผมก็จะมีรีวิว หยาบๆ ไม่ได้ละเอียดที่อะไรเลยนะครับ เพราะว่าเอา เอส เจ สี่พัน Wi-Fi เอส เจ สี่พัน ธรรมดาไม่ใช่ Wi-Fi สิ เออ เอส เจ สี่พัน นะครับ ในการตัดมันเลยไม่ค่อยละเอียด โอ้โห มีน้ำ มีน้ำ อันตรายระวังนะจ๊ะ แรปเตอร์จ๋า รถในฝันนะครับ ของผู้ชายหลายๆคนรวมถึงผมด้วยนะครับ ผมได้คงจะมีวาสนาดากมากเลย ถึงด้านล่างเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปซื้อมะขามไปฝากแม่บ้านดีไหมเนี่ย ซื้อร้านไหนดีวะ ซื้อมะขามก่อน ซื้อมะขาม มะขามแช่หน่อยครับ อือฮึ ครับ ขอบคุณครับ อ่า เดินทางกลับบ้านครับ เราได้มะขามหนึ่งถุงไปฝากคุณศรีนะครับ คุณศรีต้องอยากกินมะขามแน่นอน
Okay.
ขอบคุณนะครับ ท่าน ผู้ติดตามรับชมทุกท่าน เดี๋ยวสำหรับ คลิป one day trip วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปสรุปตอนท้ายว่า เรา หมดน้ำมัน เท่าไหร่ รวมระยะทางแล้วเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ ยอดวิว <laughs> ก็ขึ้นเรื่อยๆ ขอบคุณสำหรับคนที่ติดตาม ทุกคลิปนะครับ มีเด็กๆด้วยได้ยินว่ามีเด็กและเยาวชนด้วย ผมจะพยายามพูดให้มันสุภาพที่สุดตามหน้าตานะครับ ตามหน้าตาที่ดูดีนี่แหละ เฮ้อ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 นะ ก็ขอบใจนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยสำหรับการติดตาม หวังว่าจะแชร์แล้ว ร่วมปั่นยอด คนติดตามหน่อยนะครับ เพราะว่าผมต้องการคนติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อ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 ไปนะครับ ขอบคุณมากครับผม บ๊ายบาย